เอ๋นี่คุณทดลองมนุษย์พวกนี้มาทำเป็นอาวุธไม่ใช่เหรอ ทำไมจู่ๆตอนนี้ถึงได้รู้สึกกลัวในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาล่ะ แหมทั้งๆที่คุณฆ่าคนในแลบนี้ไปเป็นโหลแท้ๆ นี่นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ ทั้งเอามีดกรีดร่างกายของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ผู้น่าสงสารไม่สนใจเสียงกรีดร้องอ้อนวอนร้องขอชีวิตเอ่ย ทั้งผ่าตัดเปลี่ยนสมองเด็กกับลิงเอ่ย คุณนะได้ทดลองกับพวกเด็กๆแทบไม่ได้ต่างอะไรกับสัตว์เลยไม่ใช่เหรอครับ ไม่ เรื่องที่นายได้ยินมามันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ฉันไม่เคยทำเรื่องแบบนั้น คนเราเนี่ยพอถึงเวลาจนตอกก็พูดแบบนั้นกันหมด นั่นแหละครับ นายมีหลักฐานหรือไง แค่คำพูดลอยๆ มันเอามาพิสูจน์ว่าฉันทำเรื่องแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ หลักฐานเนี่ยเหรอครับ ของแบบนั้นไม่จำเป็นหรอก นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ หืม เจ็บเหรอ คุณเป็นคนทำเองไม่ใช่หรือไงครับ ถ้าหากคุณจำไม่ได้แล้วก็ ผมจะช่วยคุณกระตุ้นความทรงจำให้กับคุณเองครับ หยุดทีเถอะ ฉันเป็นคนทำเอง ฉันเป็นคนทำ หยุดเหรอ แต่ว่าที่ผ่านมาผมยังไม่ได้ทรมานคุณเลยนะ คุณนี่มันใจเสาะชะมัดเลย ฉันไม่ใช่คนที่ส่งทหารพวกนั้นไปตายสักหน่อย ฉันก็แค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น จริงๆนะ ทั้งหมดเป็นเพราะชาวบ้านพวกนั้นเอายาไปให้พวกเขากินต่างหาก มันเป็นความผิดของพวกนั้น ฉันมั่นใจว่าถ้าพวกเขาได้ดื่มยาแก้พิษจากยานั่นทันทีแล้วก็พวกเขาคงไม่ตายหรอก
ผมรู้อยู่แล้วครับ อย่างที่คุณหมอพูดนั่นแหละครับ น้ำ น้ำ
ว่าทหารที่ถูกเปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดพวกนั้นนะสามารถกลับมาเป็นปกติได้ ฤทธิ์ของยานะมันอยู่แค่15 นาทีเท่านั้นแหละ น้ำใครก็ได้ ถ้าพวกนั้นดื่มน้ำช่วงเวลานั้นหรอกก็ฤทธิ์ของยาก็จะหมดลง และหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะปลอดภัย นั่นใครนะ น้ำได้โปรด แต่ทว่าไปให้พ้นพวกเราไม่มีน้ำให้กับคนนอกอย่างพวกแก ใช่ไหมล่ะ ในเมื่อเป็นแบบนั้น คนที่นายควรจะแก้แค้นก็คือชาวบ้านไม่ใช่ฉัน ใช่แล้วละแสงสว่างท่ามกลางความสิ้นหวัง เธอคิดว่าคำพูดของเรามันยังมีความปราณีอยู่ สีหน้าของเธอมันแสดงออกมาอย่างชัดเจนเลยละ ฉันจะให้ความหวังเธอจนถึงที่สุดหลังจากนั้นค่อยดึงเธอลงมาพบกับความสิ้นหวังอย่างไร้ความปราณีเสียใจด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ไว้ชีวิตคุณหรอก และผมเองก็จะล้างแค้นชาวบ้านพวกนั้นด้วยเหมือนกัน ด้วย นายพูดว่าด้วยงั้นเหรอ เอาละหมดเวลาคุยเล่นแล้วครับ ผมได้เตรียมสุดยอดการทดลองเอาไว้ให้กับคุณแล้วละมาเริ่มกันเลยไหม กับการทดลองมนุษย์ครั้งแรกของผมเหยื่อทดลองหมายเลข1ลินเน่เบเนคี เอาละช่วยจับคุณหมอไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นทีสิ ไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้มานานแล้วนะเนี่ย เอาละถ้างั้นถึงเวลาเริ่มการทดลองอะไรที่สิ้นสุดแล้วละไม่นะ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้
ดูเหมือนว่าคุณจะมีสุขภาพที่ดีสินะ ถึงได้กรีดร้องเสียงดังออกมาขนาดนี้ แต่ผมมั่นใจว่าอีกเดี๋ยวคุณก็คงเงียบแล้วล่ะ หยุดนะ ปล่อยฉันไปเถอะ ผมอยากจะรู้จริงๆเลยนะ ว่าคุณจะทนกับความเจ็บปวดได้นานแค่ไหน สู้ๆเขานะครับคุณหมอ อะไรนะ นายคิดจะทำอะไรกับฉันกันแน่ คุณเองก็น่าจะรู้จักยาพวกนี้ดีที่สุดนะ นี่คือยาพิษทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ดูเหมือนว่าคุณจะชอบใช้ยาแสนวิเศษพวกนี้ทดลองกับมนุษย์นะครับ
ดื่มให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่หยดเดียวนะครับ ดีมาก รสชาติเป็นยังไงบ้างล่ะ คอฉันกำลังจะไหม้แล้ว จะว่าไปพิษหลอดนี้เนี่ยมันมีผลอะไรบ้างนะ ไม่นะ หยุดนะ โอ้โห ช่างดูไม่น่าอภิรมย์เลยนะครับคุณหมอ ไม่ พาฉันไปห้องน้ำที ได้โปรด อะไรกันล่ะนั่น ตอนนี้ได้เวลาเอาคืนแล้วนะ เฮ้เฮ้ เอาจริงดิ นี่เธอทุเรศจังเลยนะ นอกจากร่างกายและจิตใจจะโสโครกแล้ว เธอยังผายลมกลิ่นทุเรศแบบนั้นออกมาได้อีกเหรอ โปรดช่วยฉันที ข้างในท้องฉันทรมานเหลือเกิน ฉันจะตายอยู่แล้ว ฉันจะตายแล้ว ตายสิ คุณนี่ทุเรศตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับ ได้โปรด ฉันขอร้องละ เฮ้อ ช่วยไม่ได้นะ งั้นฉันจะเสริมแกร่งอวัยวะภายในของเธอให้ก็แล้วกัน แต่แค่แป๊บเดียวนะ โอเคไหม โอ้ ลืมบอกไปเลย ถึงฉันจะเสริมแกร่งให้ก็ตาม แต่ความเจ็บปวดที่เธอรู้สึกก็ยังคงเดิมนะ เพราะงั้นสบายใจได้ อะไรนะ ถ้าคุณหมอต้องการจะดื่มยาแก้พิษแล้วก็ ผมก็ไม่ห้ามหรอก แต่ว่าคุณต้องทำมันขึ้นมาเองนะครับ มันคงเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณใช่ไหมล่ะ ต่อให้คุณจะสำลักออกมาเป็นเลือด มือสั่น หรือว่าตาผ้ามัว คุณก็ยังทำได้ใช่ไหมล่ะ เอาละ ช่วยแสดงความอัจฉริยะของคุณให้ผมดูเป็นขวัญตาทีครับ ใครดูคลิปจบแล้ว รบกวนฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ